คุณเคยเห็นคนแบบนี้ไหมสร้างภาพซะสวยหรูดูดี มีมันนี่ใช้ แต่ในความเป็นจริงนั่นไง สุดท้ายก็ไม่มีจะแดกเหมือนกันนะครับ ผมไปเจอข่าวข่าวนึงแล้วกันครับ ที่มีดาราคนนึงไปยืมเงินเขาประมาณเกือบ สิบ ล้านบาท แล้วสุดท้ายก็ชิ่งหนีนะครับ มันมีจริง ๆนะมึงคนแบบนี้ในสังคมอ่ะสร้างภาพทำให้ตัวเองดูสวยดูดีดูหล่อดูเท่ โก้เก๋กันชิบหายเลยพวกนี้ ใช้เงินเกินตัวไอสัตว์ เพื่อที่จะให้สังคมนะครับได้ชื่นชมตัวเองตัวเองตัวเองมีเงินจะนู่นอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีเยอะจริง ๆ นะครับ ผมจะบอกให้เขาทำไปเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เขาทำไปเพื่อปกปิดจุดอ่อนในชีวิตตัวเอง และให้คนข้างนอกนะครับยอมรับเขา ถามว่าเขามีความสุขไหมล่ะครับ สุดท้ายท้ายที่สุดก็ไม่ได้มีความสุขเห็นไหมอย่างตัวผมเองนี่นะขับรถญี่ปุ่นคันละล้านกว่าบาท ผมก็โอเคแล้วครับ ทองผมก็ไม่มีใส่สร้อยคอแหวนอะไรผมก็ไม่มี แต่ผมกลับจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่าครับ กับชีวิตที่สามารถนั่งแดกข้าวร้านลาบข้างปั๊มน้ำมันก็ได้นะ เห็นไหมคนคนนั้นเวลาถ่ายภาพออกมาก็นั่งกินข้าวอยู่แต่บน rooftop แชมเปญขวดละเป็นแสน สร้างภาพมันเข้าไปครับ สุดท้ายตัวเองเป็นหนี้กระจายเลยครับ ถ้าคุณจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็โอเค เพราะนั่นมันคือเศษเงินของคุณนะครับ แต่เท่าที่เห็นนะนะ สร้างภาพโปรไฟล์ดูสวยดูหรูเลยครับ แต่แม่งใช้เงินกู้